มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc กันอีกรอบมาก็ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Poppy Playtime Chapter 3 เวอร์ชัน Beta ซึ่งมันเป็นแบบว่ามันไม่เชิงว่ามันคือมันเอามาจากเกม Poppy Playtime เว้ยซึ่งตอนนี้มันเพิ่งปล่อย Chapter 3 แล้วแม่งเป็นกระแส ซึ่งราคาใน Steam มี300 บาท แล้วกูเพิ่งเอาเงิน200กูกว่าบาท ไปซื้อ Fallout 4 ที่แม่งเพิ่งลดราคาไปเว้ย นะครับฉะนั้นคนที่ไม่มีเงินอย่างกูก็ต้องมาเล่นอย่างนี้นะครับแต่มันเหมือนยังแบบยังทำไม่เสร็จนะแต่ว่า คงไม่นี่หรอกมั้งเพราะว่าเกมจริงนะครับมันเล่นนานนานถึง1 ชั่วโมงเลยเว้ยแต่อันนี้เนี่ยเห็นมันสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละนะครับไปเล่นกันเลยมาโอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วไม่โหลดโอเค นะ chapter 1โอเค chapter 1เดี๋ยวผมปิด ping ก่อน chapter 1 chapter 1เนี่ยผมเหมือนเคยเล่นอยู่นะครับซึ่งไม่ยังดองอยู่ในคลัง Steam กูเลยโอเค อันนี้ chapter 2 chapter 2นี่ผมไม่เคยเล่นแต่ว่าก็จำได้ว่าฉากจบก็คือเราตกรถไฟตายนั่นแหละนะครับ ฉากนี่ไง ฉากจบ3ผมยังไม่รู้อันนี้chapter 3 Deep Sleep พร้อมกับแมวสุดน่ารักโอเคไป โอเคตอนนี้ ไปเล่นคนเดียวก็ได้ไป มา หลังจากรถไฟพัง คุณ หมดสติไป แล้วก็คุณเหมือนหาตัวกุญแจแล้วคุณ มีไม่มีอะไรที่คุณทำได้นอกจาก สู้ต่อไป ครับ โอเค อันนี้คืออะไรท่อหลุมนิรภัยดีโฟเอาเลยไม่ใช่เหี้ย ยังไงตัวร้ายหลัก แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้ไล่ล่าหนีอะไรขนาดนั้นหรอกผมเพราะว่ามันเป็นเกมเวอร์ชัน beta ซึ่งผมย้ำก่อนนะครับว่า โอ้มันหนีไปแล้วโอเคซึ่งผมขอย้ำก่อนนะครับว่าเกมเวอร์ชัน beta เนี่ยก็คือ มันยังทำไม่เสร็จมันยังทำไม่เสร็จ ตัดไปโอเค เอ้ยนี่เหรอโอเค เอามือไปดิ โอเคมา เมื่อกี้นะครับเน็ตมันงี่เง่าเว้ย เอาอ๋อกระตุกอีกกระตุกอีกทำไมเน็ตกูเนี่ยเน็ตกูแม่งไม่เสถียรแล้วไอ้เหี้ยคือเน็ตผมมันเป็นอะไรวะเนี่ย แดม กูจะเปลี่ยนค่ายเน็ตไปซื้อเน็ตที่แรงที่สุดในโลกแน่นอนซึ่งไม่รู้ว่าราคากี่บาทแต่กูต้องการ โอเคไปรีบไปรีบไปฮึบ โอ้เกือบไปถึงแล้ว ห้องนี้คือห้องอะไรนี่ โอเคมีประตูอีกอันนึง เสียวิ่งโอเคมาถูกทางแล้ว ก็ลองลงไปดู อัพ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 เอาเอ้ยกูติดกูติด กูติดว้า เอาตายเฉย ผมปิดก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเว้ยเวลาผมปิดการดูว่าปิงผมมันเท่าไหร่แม่งจะ เน็ตจะกากขึ้นทันทีเว้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันเกิดขึ้นเยอะมากแม้กระทั่งตอนอัดเกมเราก็ไม่ได้อัดเกมเว้ย โอเคมาผมต้องรอ โอเคมันขึ้นตรงนี้ขึ้นมาทีเดียวกูวิ่ง วิ่งกับพี่ตูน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  ฮึบ yes โอเค มา ฮึบโอเคไปไปรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งรีบวิ่งฮึบฮึบโอเค สวย แล้วไงต่อ ตรงนี้ ก็ไม่ได้ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอเออใช่ใช่โอเคไปไป เฮ้ยเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตกคือแม่งแบบแม่งไหลแม่งกลัวตกเลย โอเคลงท่อ Among Us ถูกไหมไม่ถูก ไปไปรีบวิ่งรีบวิ่งครับ กูพอมีประสบการณ์อยู่ อันนี้แหละ อ่ะไม่ อ้าว ไม่ได้ เนี่ย มีเทปไปเหรอ What the
All right, Miss Harper, please explain the situation. Spare no detail.
เรา จะอธิบายทางเลือกของ
Well,
ช่างแม่ง
all the children were getting sleep.
โอเค อันนี้น่าจะให้มา
Then suddenly, this scream.
ฮึบ นะ
Nightmares happened.
ใส่โอเค
I mean,
ส่วนนี้ก็เอามา
pure quivering.
เดี๋ยวก็ใส่
Swear,
โอเคจากนั้นก็ใช้มือ
swear,
เอาเชียใช้มือสีฟ้าเราในการสแกน
her hand boiling beneath her skin.
สวย
She saw something too.
พอส
I'm
มาต่อมานี้มี
very best care we can offer.
อะไรวะ
You have my word.
โอ้ เอ้ยใครโทรมาวะ
Marie has described what she saw.
นั่นน่ะมีโทรศัพท์อยู่ตรง มุมขวาบนนะ โอเคเรียบร้อย
Her, it was right there.
ไปรับโทรศัพท์ก่อนเหมือนผมเจอแล้วเจอโทรศัพท์พอดี เฮ้ย เฮ้ย นายได้ยินฉันไหมอ่ะฉันเหมือนจะหลงอ่ะฉันไม่อยากจะตายฉันจะช่วย ดูนี่นะ
Be advised.
อ๋อ นี่เหรอ ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงก่อน เสียงมันเบาๆ โอเค สัก4ก็ยังดีนะครับ โอเค เปิด
Whoa!
ว้าว
Did you do that?
ได้ทำนั่นใช่ไหม
I guess that's where Catnap found you.
ฉันว่า ไอ้
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
แมวลักพา ตัวนั้นจะเจอ คุณน่ะแล้วก็ แต่ว่าเธอต้องการคุณ
We need you.
เราต้องการ คุณ
You are our mission.
นายคือ ภารกิจ
Together, we can save a lot of people,
ของเรา ด้วยความเราด้วยกันนั้นจะสามารถช่วยคนได้
including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap,
นี่มันบ้านของแคทแนป
the smiling critters. There used to be 8 of them, I think. Now it's just him.
ตอนนี้มี เหลือเพียงแค่เขา
Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
มันเป็นนักล่า ยังไงก็ตาม
You better get moving quickly. We'll keep in touch.
นายทำได้ดีอยู่แล้ว
Oh, and by the way,
อ๋ อ ฉันชื่อ
my name is Ollie. Nice to meet you.
เอลลี่โอเค ครับผม ไปไหนต่อ ไม่ได้ อันนี้ล่ะ อ้าว เคลียร์ล็อก ไป ลองดูที่ห้อง security ไปได้ไหม อ้าว ได้ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอเค ไปแล้วก็มีประตูอีกอันนึง เดี๋ยวลองกดนี้ดู โว้ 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 โอ้ god โอเค ไงต่อ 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 คราวนี้ ไงต่อ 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 ว้าเหี้ย หายละ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีนี่ คือมันบั๊กเว้ย ไอ้เหี้ยอยู่ใน Roblox ก็ไม่เสถียรอย่างนี้แหละ เออ สวย เออ โอเค ไปออกไปได้ อ้าว ไปได้แล้วเหรอ โอเค ขึ้นไปตรงนี้แล้วไงต่อ อันนี้อะไร ชิงช้าสวรรค์เหรอ มันไม่ใช่ มันคืออะไร กระเช้า ใช่ไหม ใช่กระเช้าจริงด้วย เอ้ย นี่ไง ลองดูดิ สวย แล้วไงต่อ ดูฝั่งนั้นดิ มีอะไรบ้าง นี่ไง เจอละ เปิดแล้ว great โอเค ว้าว สว่างขึ้นมาเลย ฮึบ ฮึบ ทะลุ ไม่รู้ทะลุเปล่า
Hello.
โอ้สวัสดี
My name is Elliot Ludwig.
ฉันชื่อว่าเอเลวิกอ๋อผู้ก่อตั้ง
When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of? I asked around once.
มีสิ่งหนึ่งที่คุณคิดว่ามันมีความหมายมาก
Money, I never have enough. Understanding, I can never get any.
ฉันไม่ สามารถคือบาง
Faith, the common man has lost it.
ครั้งคือกูต้อง ฟังก่อนแล้วมาแปลที่หลังเว้ยซึ่ง กูไม่สามารถ
Each answer was different,
แปลซึ่งนั่นแหละ skill กูไม่ได้สูงขนาดนั้น
and I could perhaps see some little truth in each.
หนึ่งฟังก่อนโหฟังก่อน
But I think each was also missing something.
มันหายไปบางสิ่ง
Something simple. You see, not one of them could muster a smile.
มีหนึ่งนั้น เก่งด้าน spy กูได้ยินแบบแว่วๆอะ
A smile is hope. A smile is love.
การยิ้มนั่นคือ ความหวัง
A smile
การยิ้มนั่นคือความรัก
is understanding.
คือการ
And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams.
ยิ้มคือความเข้าใจ โห
For it is only through hopes and dreams that we may create a better world.
กูอยากรู้ โรงงานมึงจะใหญ่ ขนาดนี้เลยเหรอวะ อาจจะทาง โลกให้มันดีขึ้น
One where our children need not be afraid. One where they are protected.
สิ่งที่เด็กต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลย
After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile.
บริษัทนี้แล้วก็ของเล่นนี้ไม่สามารถปราศจากพวก
They deserve to love.
เขาได้
And they deserve a safe
และพวกเขาควรได้รับความปลอดภัย
home. That is why it is with enormous pleasure
แล้วนี่คือ สาเหตุว่าทำไม
that as the founder of Playtime Co., I announce
ว้าว
Playcare,
Pay care
our very own on-site orphanage. But it's not only that.
ว้าว
It's a school, a playhouse, a place to belong.
นี่คือโรงเรียนนะฮะ
Our very own ecosystem beneath the surface,
โอ้ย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 
dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
โอ้ย เป็นสิ่งละเอียด
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
ที่ทำให้เด็กยิ้มนะฮะ โอ้โห
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
saving โอเคมาเรา มาถึงแล้ว โอ้ โอเค มึงนี่แหละชิบหาย
For what gives life its meaning if not a
โทรศัพท์ อ๋อ
It's me again,
smile?
เอ้ยใช่อีกครั้งนึงนะ
Ollie. Cool place, right?
เจ๋งใช่ไหม
Kids used to live here.
เด็กๆ อยู่แถว นี้เขาใช้ที่นี่เป็นสาย
Now look at it.
ดูนี่
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
เห็น รูปปั้นตรงกลางห้องนี้ไหม
Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
มันมีบันได แล้วไปข้างล่างนั้น
I can give you a key down there.
ฉันจะให้กุญแจนายข้างล่างนั้นโอเคได้ อ๋อประตูอยู่ไหนอ๋อนี่ไง มีกุญแจไหม เขาบอกเขามีกุญแจให้ใช่ไหม เนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วไงต่อ ต้องไปไล่เปิดที่ต่างๆเหรอ แต่ก่อนหน้านี้ที่ผม นั่งกระเช้ามาผมสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้ใช่ไหม อะไรนะจบแล้วจะมา coming soon ไลท์ chapter กดไลค์ chapter 3เพื่อมาเร็วกว่าเดิม แดมนี่มันจบไวกว่าที่กูคิดไหมเนี่ย โหเอาปิดคลิปแล้วคราวนี้โอเคไปปิดคลิปดีกว่านะผมนึกว่ามันจะแบบมันจะมีเยอะกว่านี้ไว้แต่อย่างนั้นก็พอได้ แก้ไข puzzle บางอันนี่โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม